เอาละค่ะคุณผู้ชมของเราสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะวันนี้เนี่ยเราก็มากับ Minecraft
เกมผีกันอีกเช่นเคยนะครับผม
เย่โอ้โหเพกันอีกเช่นเคยที่ไหนกันเล่า
อ่าไม่ใช่เออโทษ Minecraft คลาสสิกใช่ไหมพี่
เอ๊ะที่ไหนกันเล่า ใช่แล้วน้องฟุกนะคลาสสิกกันอีกเช่นเคยนะครั้งนี้เนี่ยเติ้ลบอกได้เลยนะว่ามันจะเป็น part จบของพวกเรานะน้องฟุกนะใช่ไหมเออเพราะว่านี่ก็เป็น
ใช่ เราไปตี
เออเพราะว่าเราก็เดินทางมาจนถึง part ที่สามกันแล้วเนาะก็ถึงเวลาที่เราควรที่จะจบ Minecraft Classic กันได้แล้วสักทีนึงนะเพราะไม่งั้นมันจะนานเกินค่ะก็โอเคตอนนี้นี่ก็เป็นตอนกลางคืนนะเดี๋ยวเราไปนอนกันดีกว่านะแยกย้ายกันไปนอนเนาะเดี๋ยวพี่จะไปนอนที่สูงเพราะว่าพี่เป็นคนหัวสูงเออก็เดี๋ยว part นี้เนี่ยพี่บอกเลยนะว่าจริงๆ part ที่แล้วเนี่ยเราเนี่ย
อ๋อเช้าแล้วเหรอเนี่ย <laughs> อ๋อเช้าได้ไงวะ
พี่ยังไม่ได้นอนเลยน้องฟุก <laughs> ก็โอเคใน part นี้เนี่ยน้องฟุกนะก็เดี๋ยวพวกเรากับน้องฟุกเนี่ยจะไปตีมังกรกันนะคะซึ่งมาที่แล้วเนี่ยจริงๆเราตั้งใจที่จะไปนรกกันนะจะไปหาปราสาท
อืม
Nether Fortress แต่ว่าเราไม่เจออะไรเลยนะนอกจากความตายนะก็โอเคก็เดี๋ยว part นี้เนี่ยเราจะมาแก้ตัวกันนะคะซึ่งพี่ต้องขอน้องฟุกเลยพี่ขอรองเท้าหน่อยได้ไหมน้องฟุกพอดีพี่ลืมไปว่าถ้าเราไปนรกกันเนี่ยเราต้องมีชุดทองเพราะไม่งั้นเดี๋ยวปีศาจหมูมันจะมาตีพวกเราเนาะก็ก่อนหน้านี้เนี่ยก็ให้น้องฟุกเนี่ยช่วยไปหาคงหาของอะไรอย่างงี้ก็อาจจะมีของ เพิ่มเติมบ้างนะทุกคนนะอ่ามีการแบบเดินเนื้อเรื่องเนื้อราวมากกว่า part ที่แล้วอย่างมากน้องฟุกเราไปลงนรกกันดีกว่าไปลงนรกซะเถอะเออประสงค์ไร
อะไรเงี้ย อ่าได้ปะ นี่นี่นี่เราต้องมาทางนี้กูทำทางไว้แล้ว
ในโลก
ว้าวบ้านไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนเลย แล้วก็ไม่อยากเห็นด้วย
เรียกว่าไงดีคะมาทัวร์นรกบ่อยเนาะไม่รู้ว่าทำบาปทำบุญทำอะไรสักอย่างนะถึงมาบ่อยขนาดนี้อันนี้อันนี้คือเราไปไหนเนี่ยทำไมเราเดินวนประตูนรกอย่างนี้เนี่ย
อ่า อ๋ออันนี้อันนี้อันนี้ซ้อมเดินพี่ซ้อมเดินอันนี้
อ๋อซ้อมเดินซ้อมเดินอ่าโอเคโอเคซ้อมเดินไอไอ้นี่ไอปีศาจหมูมันมองหน้าเราอะไรเนี่ย
ซ้อมอยู่ซ้อมอยู่ใช่ใช่ นี่เดี๋ยวเราทำทางไว้ตรงไหนแล้วพี่
แล้วแล้วพี่จะรู้เหรอดาวพุกดาวพุกเป็นไกด์ไม่ใช่เหรอแต่ไกด์ทัวร์ก็ต้องพาลูกทัวร์เดินเล่นในนรก น้องพุกอย่ามองหน้าพี่อย่างนั้นพี่ว่านะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้แล้วพี่เติ้ลปิดตาพี่เติ้ลปิดตาเนี่ย
เอาปิดตาเดี๋ยวพี่เป็นไป
อ่าปิดตานะปิดตา
ลง ลงโลกปกติดีกว่า
อืมปิดตาปิดตา อ่าเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
เจอแล้วเหรอโอเคได้เลยน้องฟุกเดี๋ยวพี่ทำอนุสรณ์สถานของพี่ก่อนนะเออนี่ปักแป๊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 กเออโอ้โหบอกเลยนี่คนหลอนจัดเอามาแล้วเหรอน้องฟุกอ่าไปกันเถอะ
ได้แล้วนี่เนี่ย
อ่าไปตรงนี้นะ สรุปหินหมดนี่เหรออันนี้คือทางที่ทำเหรอเนี่ยถามจริงอันนี้
นี่แหละ ใช่แล้ว <laughs> ใช่
มันไม่เห็นเหมือนทางที่ทำตรงไหนเลย
นั่นไงพี่ก็ต้องขึ้นไปข้างบนนะเนี่ยมันมันก็ไม่ได้ยากนะพี่
อ่าบนไหน โอ้โห
มันแบบทางขึ้นแต่ละรอบมันจะไม่เหมือนกันอะไรเงี้ย
อ่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่ปักปุ่มไว้ให้พี่ช่วยเฮ้ยเอ้ยโอ้โหไอ้ลูกชิ้น
เมื่อกี้มีการเบียดขึ้น
ไอ้ลูกสชิ้นมันมันฮีห้ามฮีฮี
เฮ้ย เฮ้ย
ในตัวพี่ของ
ฮี
เฮ้ยตีกลับตีกลับ
ไม่มีเรือใช่
ไอ้นี่มันนั่งเรือป่ะพี่ขอดูหน่อยแล้วกันนี่น้องพุกหลบมาก่อน
เอ้ยเดี๋ยวมันไม่นั่งพี่ใจเย็น
น้องน้องน้องพี่ตกอีลูกชิ้นอ้วนนะฮะฮะเป็นลูกชิ้นธรรมดาไม่ได้ต้องเป็นลูกชิ้นอ้วนเอาเอาเอาพี่พี่จะตายพี่จะตายโทษทีพอดีปากดีแกได้แก
ไม่ได้ละอย่าอยู่เลยดีกว่านี้ อุ้ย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  เอ้ยเนี่ยโดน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 เนี่ยเนี่ย
เออเออ
เอ้ยเนี่ยตายสวย
เออเอออืมโคตรเก่งโคตรมันโคตรอันตราย
เออ
นับจากไทยหรือเปล่า
พวกเจ้าคือความอับอายของวงการแมงไม้แค่เจ้าเทพซ่าลูกชิ้นตัวนั้นเจ้ายังสู้ไม่ได้
เราเดินหานรกอยู่เนี่ยเราเราเดินหาปราสาทมาสิบเจ็ดนาทีแล้วนะน้องฟุกนะ
เฮ้ยเจอเรานี่ไง
ไหน ไหน
นี่ไง นี่
พูดจริงเหรอนั้น
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อันนี้เหรอ ไว้ไว้ไว้อีอีหมูอีหมูเอ้ามันเว้ยเอ้าเอ้าเอ้า
พี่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 
เอ้า เอ้า
เฮ้ยเอาวะ
เอ้ยจริงๆเราเราปา Ender ได้ปะลูกตา Ender อะ
ได้นะแต่มันจะไม่อันนี้หรอพี่มันจะพออันนี้หรอมันใช้กี่อันนะไปนู่นอ่ะ
สิบกว่าอันสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้า
อ๋องั้นปาอะไรก็ได้ไป
มีเท่าไหร่อะทั้งหมดเนี่ย
มีสองอัน
พูดทำไมวะ มันจะมีเบสอีกปะ
อุ้ยตัวอะไรดำดำ
ไหนใครดำ
นี่ไง
โอ้โห
อะไรอะตัว
กระดูกดำ
เฮ้ย
เออกระดูกดำ
เจ็บเข้ากระดูกดำมา
เออเกลียดเข้ากระดูกดำแกนะแกโอ้ยตายแล้วอีนี่มัน
แกนะแก
อีนี่ฮะ
มันมันเล่นเป็นเหรอ
แกนะแก
เฮ้ยมันเล่นไม่เป็นโอ้ยมันเล่นเป็น
สรุปมันเล่นเป็นปะแกนะแก
เฮ้ย มัน เออเนี่ยนะอย่างนี้
เบรสอยู่ไหนอุ้ยตายแล้วพี่เจอ
อุ้ย
Nether วันนะขออนุญาตขออนุญาตขุดเลยมันโตเรียกเนี่ยฮะ ไม่รู้แหละพี่ขุดไปก่อนนะอ่ะเดี๋ยวพี่จะเล่าเรื่องเก็บความรู้เล็กๆน้อยๆนะ
อ่าได้
คือพี่เนี่ยเคยเล่น Minecraft แบบนี้ปกติเลยแล้วก็สิ่งนี้เนี่ยเรามาในปราสาทใช่ไหมล่ะ แล้วหวังว่าจะเจอกับ
ใช่
Blaze แต่ว่าพี่ไม่เจอตอนนั้นและพี่ก็ได้รู้จากคนดูอีกทีนึงเขาบอกมาว่านี่เป็นเพียงไม่กี่เปอร์เซ็นต์เท่านั้นที่จะได้เจอเหตุการณ์แบบนี้ก็คือเหตุการณ์ที่ไม่เจอ Blaze
ปราสาทของพวกเราถูกโจมตีปกป้องหน่วยแท่งไฟงานวัดไว้โทรถามเทพซ่าลูกชิ้นเนื้อด้วย
เฮ้ยคุณดู Black Family ตายแล้วไอ้กระดูกดำมันชื่อ Black Family ต้องปกป้องแท่งไฟเอาไว้แท่งไฟงานวัดอย่างนั้นเหรอ Blaze อย่าบอกนะว่าเราคือหนึ่งในนั้น
เฮ้ยเฮ้ยไม่ล้านไม่หนึ่งล้าน
โอ้ยนี่ก็เจอ Blaze ได้ได้ พี่โคตรน่ากลัวเลยจริงแกนะแก
มันออกมาแล้วมันโทรเพื่อนมันโทรหา
มันมาแล้วมันมาแล้ว เออแก
หรือมันมันเออมันโทรมันโทร
แกคือแท่งไฟงานวัดใช่ไหมบอกฉันมาหน่อยสิ
แท่งไฟงานวัด
เออจะอยู่เลยแก ฮะ ฮะฮะเฮ้ยมองหน้าหรอไอ้แท่งไฟงานวัดฉันไม่สนใจหรอกนะแกอย่าบอก Black Family นะ หืมอืมได้ปะมัน drop ปะ
เฮ้ยพี่ไปดูหน้ามันนะ
บอกรักโนมินหน่อยค่ะ
พี่ไดีเสียงใครมัน อี ไอ อี อะไรสิพี่วะ มันมันอยู่ข้างบนปะ
ข้างบนเป็นล้านเลยอ่ะใช่ใช่ข้างบนเป็นล้านเลยอ่ะ
ทำไม เดี๋ยวพี่กำลังสงสัยมากเลยว่าทำไมไอ้ลาวานี้มันถึงไม่ไอ้นั้นมันมันไม่ลงมา
พี่เติ้ลช่วยด้วย
เหมียว ว้ายโอ้พี่โอ้ โอ้โอ้พี่อยากรู้อยากเห็น
ไม่ต้องต่อบล็อกนะอันนี้
โอ้อยู่ตรงนู้นเลยเหรอโอ้นั่นไง
ใช่กำลังโดนล้อมเอ้ยมันมองมันมองอันนี้
มันมันมองเหรอมันเออเอาเลยอ้าวแล้วพี่โดนไปอยู่ดีๆอะไรวะเนี่ยไอ้โหมันเหมือนแท่งไฟงานวัดจริงๆนะทุกคนดูสิ
อันนี้ อันนี้ได้อันนี้ได้สบประมาท
ดูมันหมุนไปหมุนมาดิ เฮ้ย
ไอ้อันนี้มันอันนี้มัน
เฮ้ย ลูกชิ้นซ่านี่เดี๋ยวพี่มาด้วยพี่พี่พี่อยากร่วมวงพี่อยากมีส่วนร่วม
ไอ้ เอ้ยเนี่ยมามา เอ้ยเนี่ย เอ้ยเนี่ย
คนไทยอยากมีส่วนร่วมค่ะ
ได้เลยเดี๋ยวตีไปให้เอ้ยไม่ใช่เอ้ยพี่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 
ฮะ เป็นหนึ่งเป็นหนึ่งพี่กำลังตามไปไม่ต้อง <laughs> Creative Mode คืออะไรอะ
ไม่ไหววะ <chuckles> มันไม่เกิดอ่ะทำไมมันไม่เกิดอ่ะ
จบ มันมันไม่เกิดอะเรามาแล้วทุกคนแต่มันมันไม่เกิดอะเนาะอ่ะพี่พี่กลับไปหาแล้วพี่รู้สึกว่าอยู่ที่นี่ก็เสียเวลาเปล่าเบรกก็ไม่เกิดมันกลัวเราอะไรมันกลัวอะไรไม่รู้ของมันนะพี่ไม่เข้าใจ
พร้อมแล้ว
I'm here
เฮ้ยพี่กลับมาได้ไงอ่ะ
พี่พี่ warp มาสิ พี่มีติ่งทั้งหมดสี่อันมาตายแน่มังกร Ender Dragon อะไรไม่รู้ของมันนั่นน่ะ
ได้เลย ลูกธนู stack หนึ่งนะ
เออ stack หนึ่งเดี๋ยวพี่ต้องปลูกต้องปลูกผักก่อน
อ่ะ
Nether wart นี้แล้วกันเนาะ
ได้เลยปลูกให้หมด
เออเออนี่ไง achievement นี่โอ้โห ตั้งแต่เล่นเกมมาเพิ่งจะได้มี achievement ปลูกผักขอบคุณมากพี่เติ้ลเอมันชื่ออะไรนะเอ็นมันชื่อ Ender อะไรนะไอ้ลูกตาของมันอะ
อ่าไอออเวนเดอร์นี้ใช่ไหม
Eye of Ender เรามีเท่าไหร่
เรามีสิบห้าลูกไงเรามีแค่นี้แหละเดี๋ยวพวกเราจน
เออ จนนะจนเดี๋ยวพี่พี่เอาอะไรออกดีนี่
ถูกต้อง
ใครก็ได้ฉวยเดวยฉวยเดวยเอ๊ะพวกมันไปไหนแล้วและนี้คืออะไรข้อความอะไรเขียนว่าครีเอทีฟ
ช่วยด้วยช่วยด้วย แบ็คแฟมิลี่ แบ็คแฟมิลี่ฉันขอโทษจริงเลยนะไอ้ไอ้ข้อความครีเอทีฟอย่างนั้นเหรอจริงๆถ้าเกิดว่าแกไปคุยกับรากมะม่วงแล้วแกก็ไม่จำเป็นต้องรู้ก็ได้นะแบ็คแฟมิลี่เดี๋ยวพี่จะพาลูกก่อนนะหนึ่งสองสาม
อ่าได้
ไปทางนั้นค่ะ
อ่าไปไหนไปไหนขึ้นนะขึ้นขึ้น
เราต้องเดินไปตรงนั้น ว้ายมันแตก
ไหนมันไปไหนอ่ะขึ้นใช่ไหม
ไม่ไม่ไม่มันมันต้องไปทางนี้มันต้องไปทางนี้น้องฟุกนะ
อ๋ออ๋ออ๋อ อ๋อโอเค
ไม่ใช่ขึ้นอย่างนั้นสิ
ต้องรีบไปรายงานให้พวกแมงสาบให้เฝ้าประตู
นี่ระแวงนะนี่
อะไรนะ
หวังว่าพวกชาวบ้านจะไม่เปิดปากบอกความลับ
แบ็คแฟมิลี่ แกแกจะไปรายงานให้กับแมลงสาบอย่างนั้นเหรอ
อุ้ยอุ้ยใครอะ
น้องฟุก
แบ็คแฟมิลี่อีกคนนึงเหรอ
อันนี้อันนี้เป็นพี่ใหญ่หรือเปล่าแบ็คแฟมิลี่คนใหม่แบ็คแฟมิลี่
เฮ้ยมันโอ้ยเดี๋ยวพี่พี่เหมารวมได้ไง
ฮะ เอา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 อุ้ยตายแล้วเดี๋ยวนะ
อ่าอะไร
โยนก่อนมันบอกว่า
อุ้ยยังไปอีกเหรอ
มันมัน
เพลงเลยปะ
อย่าอย่าเพลงขอร้อง
อ่า
อ่าโอเค
ไปแล้ว
ปืนลั่นปังปืนลั่นปังเดี๋ยวเดี๋ยวพาพี่ไปได้
แมนนายเป็นอะไรไปฮัลโหลบ้าจริงนายรีบบอกหน่วยคุ้มกันเร็วสายลับของเราถูกโจมตี
อุ้ยตายแล้ว ไอ เอาเอาแล้วคุณไปตีหมา
เอ้ย
เอาแล้วมีหลายตัวด้วย หมาสายลับอ๋อเขาเขามีเขามีชื่อแฝงเขามีชื่อรหัสโค้ดนะชื่อว่า Black Man เดี๋ยวฉันจะถือสายแล้วกัน Black Family แกได้คิดผิดแล้วนะที่จะมาแย้มกับพวกฉันแกก็รู้ว่าฉันคือใคร ฉันคือเชฟเติ้ลมหาปลัยกับน้องฟุก
อ่า
ไหนมันอยู่ไหนนี่ไปทางนี้ต่อ
เฮ้ย
เอามาแตก
อ่าเนี่ย
เราแย่ล่ะ
ไม่ไม่เราไม่แย่เราไม่แย่อันนี้
เราแย่ละเราฟุกเราต้องหาหมู่บ้านให้เจอนะถ้าไปเจอเนี่ย
อันนี้
เรา เราต้องเคลียร์ทีมไปรอบนึงแน่ฟุกพาพี่นั่งเรือหน่อยได้ไหมอ่ะเราต้องไปข้างหน้ากันนะโอ้
ไม่ได้เลยมา
ข้างหน้านั้นถ้าข้ามฝั่งนั้นไป จะมีอิสระรออยู่ตรงนั้นหรือเปล่า
ไม่มีขึ้นมาเร็วๆ
เฮ้ยคุณมันจะเล่นบทอะไร โอ้โห
โอ้พระจันทร์พระจันทร์เหลี่ยมมากไม่กลมนะเนี่ย
โอ้โห
ไม่เต็มละ
นอก นอกจากพระจันทร์จะไม่เต็มพวกเรายังไม่เต็มอีกนะคนดูตามนั้น
เราเข้ามาในไอ้นี่แล้วนี่
ในย่าน
ดงหมีแพนด้าเนี่ย
เออในย่านหมีอะย่านหมีแพนด้า
เออ คนจีนอ่ะ
ถึงพระจันทร์จะเต็มดวงพี่ก็ไม่เต็มหรอกนะคะโอ้โห
อู้ทำไมไชน่าทาวน์มันไม้ไผ่เยอะแบบ
โอ้ย <laughs> ใช่หน้าเท้าเราไปทางนี้กันโตดูนะพุกบาย
จัดไป
ได้ยินชื่อเสียงของแกมาเยอะมาก
ไปกด
แต่ที่นี้ไม่มีกระทะแกจะทำอะไรฉันได้ไอหมาสีทองก็
ไม่มีอะไรไม่มีอะไร
Big Boss Black
อ่อนแอ
โอ้ไม่นะนี่แกแกเป็นบอสของ Black Family อย่างนั้นเหรอดูสิ
อ่าเราเราอย่าอย่าอย่าโยนนะนะนะ
อ่าอ่านี่นี่นี่อยู่ทางนี้อยู่ทางนี้
อ่าอยู่ทางนี้นะอยู่ทางนี้
โอเคไปน้องฟุกเมียวโอ้ยตายแล้วกบมุย
มันมีหรอมีจริงปะ
นี่ดูสิดูว่าจะโอกบเผือกอ่ะน้องฟุกพาพี่ไปเลย
บอกเลยว่า
พี่รู้สึกว่าเซนส์ของพี่มันคงจะไม่โอเคแล้วล่ะนะต้องให้น้องฟุกเนี่ยเป็นคนนำทางแล้วล่ะเพราะน้องฟุกเป็นหมาดมกลิ่นซะนะ
ได้เลย เนี่ยขุดเลยเนี่ยเนี่ยเนี่ยขุดเลยเนี่ยเชื่อปะ
คุณเลย ฮะ
อ่าจริงนะเนี่ยขุดเลยเนี่ยขุด
จริงไหมเนี่ย
จริงจริง
ไม่เชื่อ
จริงเปล่าวะ
มันต้องมีหมู่บ้านสิพี่ไม่เชื่อ
ไม่มันมันไม่ไม่ต้องมีเนี่ยขุดเลยเนี่ยเชื่อดิหรือเปล่าวะพี่
พี่พี่ไม่กล้า
พี่ปาก็ได้นะ
พี่น้องฟุกน้องฟุกพาพี่ไปเถอะ
อ่ะได้ฟุกพาพี่นะ
อืม
พี่โดดลงมา
จริงเหรอน้องฟุก
จริงฟุกไปโกหกเขาไหม
ฉันฉันไม่ฉันมั่นใจเลยอ่ะการลงไปครั้งนี้มันมันมันเรื่องจริงใช่ไหมเนี่ยงั้นเดี๋ยวพี่พี่ว่าพี่ตักน้ำก่อนดีกว่า
อ่าโอเค
ใคร teleport เลยเป็น
นะ
ใคร teleport อะไรเอ่ยเฮ้ยมันมันมาแล้วทุกคนมันมาแล้วล่ะ
<laughs> เฮ้ย
เจ้านายครับ ผมว่ามันแปลกเกินไปทำไมฝนหยุดตกแถมมีข้อความประหลาดขึ้นมาอยู่ตลอด ผมกะกลัว
โอเคเดี๋ยวเราจะไปหา stronghold กันนะตอนนี้เราก็มาในนี้แล้วเนาะอ่าโอเคทุกคนนะตอนนี้เนี่ยเราก็มาถึง stronghold เป็นที่เรียบร้อยในตัวบ้าเลยมาทำอะไรพี่เนี่ยฮะแกแกแกคือใครวะผีผีหมาผีตัวอะไรเนี่ยฮะแก
เฮ้ยไม่ใช่
เต้นตะแรนเต้นเต้นเต้น
เอายังเหรอโทษโทษโทษยังนะยังโอเค
เอา
ยัง
เอาไงเอาไงนะพุกอ่าตามนั้น
พร้อมหนึ่งสองสาม
สอง สาม อุ้ยเสียงอย่างเอา Black Family Big Black Bros แกเจอฉันแน่
พี่เติ้ลครับ มีไรจะบอกผมทำกับข้าวอร่อยทุกอย่างยกเว้นต้มข่าไก่เพราะหัวใจผมมีข่าไม่พอ
มีขา <laughs> มีขาไม่พออุ้ยอุ้ยอะไรพี่ก็ตกใจเหมือนกัน
เฮ้ยพี่ตกใจโธ่ <laughs> พี่ผมอะ
พี่พี่ไม่ใช่ผีค่ะพี่ไม่ใช่ผีพี่เติ้ลมาแล้วค่ะ
jump scare เฮ้ย
อ่าตอนนี้นะเราก็มาอยู่ใน The End เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะตอนนี้เนี่ยเราจะมาตีมังกรนะคะก็นี่คือลูกน้องพวกมันทุกคนไม่ต้องกลัวทุกคนเอาเรือมาวางแล้วทุกคนมองหน้ามันนะแล้วมันก็จะพร้อมใจมานั่งเรือมานี่มาเมียวเออมานี่มาเอออุ้ยแต่แล้วอุ้ยบ้าบอบ้าบอบ้าบออุ้ยพี่เฮ้ยเฮ้ยโอ้โอ้อุ้ยตายแล้วอุ้ยอุ้ยเกือบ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 
เฮ้ยเฮ้ยอุ้ยอุ้ย เฮ้ย
เฮ้ยมันมันขู่พี่มันขู่เหรอมารยาทไม่ดีนิสัยไม่ดีนะแกนะแก เออนั่งเรือเออนั่งเรือแกนะแก เฮ้ยใครมันตีพี่วะแล้วพี่ทำอะไรมันหรือยังอะบ้าอะไรเนี่ยอะ
แย่แล้วพวกเราพลาดไปพวกมันมีเรือเจ้านายได้โปรดปล่อยขี้ปากของท่านทำลายพวกมันด้วยท่าน
เจ้านาย เอ้าใครมันทำตรงนี้วะเนี่ยอุตส่าห์ขึ้นมาอืมอืม เคมีอะไรอีกนั่นนั่นนั่นไกลมากไกลมาก ถึงปะ ไม่ถึงอุ้ยตายแล้วฟุกตุย ไม่ถึงก็ไม่ถึง โหมองไม่เห็นเลยว่ะเรามี Ender Pearl ค่ะ
เราเหลือแค่ แค่เสา
โอ้ไม่นะ
เราต้องเราต้องทืบเสาให้มันหมดก่อน
พี่ตก พี่ตกไปไหนโอ้ยตายแล้วโอ้ยเกือบตกโลกโอ้ยเกือบตกโลกอย่าดูถูกฉันเกินไปนะไอ้มังกร เฮ้ยมันเป็นไรเป็นไรกับพี่เป็นไรวะเป็นไรวะ อืม วางเรือเลย วางเรือเลยวางเรือเลย มีน้ำมีน้ำมีน้ำ
วางเรือเลยนะวางเรือ
มันกลัวน้ำมันกลัวพี่
นี่มันกลัวน้ำมันกลัวน้ำไม่ใช่
เออ โอ้โอ้โอ้โห I'm scared อาหารอยู่ไหนวะ อาหารช่องสี่
เฮ้ยพี่เต้ระวัง
อ่ะพี่ตายใครมันชิง
ไม่
magic อะไรเนี่ยฮะ มา มา มันมาดิ มันมาดิ
เฮ้ยเอาวะท้า
ไหนมันอยู่ไหน
พี่พี่จะหลบ
พี่จะหลบ ยิงมัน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 เป้ามันไม่นิ่งอะน้องพูดทำไงดีอะพี่พี่มันแกว่งอะ ฮะ
เฮ้ยมามามามันมานะเหมือนนะเหมือนนะเอ้ยเอ้ยเอ้ย
เออเหมือนเอออุ้ยตายแล้วมันมันทำเตียงระเบิด อ้าวแล้วมันแล้วมันเป่าพี่มันเป่าพี่มันปัดเป่าสิ่งชั่วร้าย ถ้าพวกเราไปเดี๋ยวพี่จะทำตำนาน
อ้าวพี่
แกได้แกแกดูถูกฉันเกินไปแล้วนะ แกต้องเจอ super
เดี๋ยวพี่ต้องวางบล็อกกันไว้อันหนึ่งนะมันจะได้ไม่โดน
super extreme base ของฉัน
damage
เอ้า Enderman เอออุ้ยตายแล้วมันมันไม่ได้อ่ะ
มันพังก่อนอะ
มันดูถูกพวกเราเกินไปแล้วนะน้องฟุกฉันจะไม่ยอม
จริง ไม่ได้ดูผิดเลยนะอันนี้ถ้าดูว่าถ้าดูถูก
ฉันจะไม่ยอม เออแล้วพี่ทำไมพี่กระโดด น้ำน้ำ
น้ำน้ำพี่นะ เอ้ย
หืมหืม
มันครึ่งแล้วมันครึ่งแล้วมันครึ่งหลอดแล้วอย่าไปกลัวอย่าไปกลัวเออเออเนี่ยเอ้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 ย
เอามันทำไม อืมอืมเอา ฉันจะไม่ยอมฉันไม่ยอม โอ้ยเฮ้ยเราไม่ตายเพราะว่าเราใช้ลูก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
Ender Pearl พอดีอืมอืมอย่าอยู่เลย เออเออเออ
เออน่ะ
เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
มาละมาละมาละเตรียมนะเตรียมนะอันนี้เตรียมทืบนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำอะไรอ่ะ
อืมอย่าอยู่เลยอย่าอยู่เลยอย่าอยู่เลย อ๋อป้าไข่ไก่ละ
อ๋อ
เออเอออืมอืมเออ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 
เฮ้ยมาเอาเอาเนี่ยเอาเนี่ย เออเนี่ยนะ เออเนี่ย
เออเออเออ
เออ เออน่ะ
โหนี่เห็นไหมเห็นไหมลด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 แล้วเออ
เอ้ยเนี่ย นี่ เออ
เออเป็นไงเป็นไง
เฮ้ยน่ะ เดี๋ยวพี่ทำอะไรพี่ทำ
แกนะแก
มัน
เออแกนะแกเออโหสวยงามน้องฟุกถ่ายรูปเลยน้องฟุกถ่ายรูปเลยหนึ่งสองสาม
เฮ้ย
โอ้โห
แชะแชะ
โอ้โห โอ้โห สวยงามภาพสวยมากทุกคน น้องฟุกโอ้พี่ขอบคุณมากเลยสำหรับการเดินทางครั้งนี้ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าเราจะมี moment สู้กับตัวอะไรที่มันดูเป็นจริงเป็นจังอย่างนี้ได้อะ Black Family มันจบแล้วล่ะ
เออน่ะ
แล้วลูกไก่ล่ะเออลูกไก่เอาไงเดีย
เออพากลับกลับไหมอ่ะต้องต้องพากลับปะ
เออเดี๋ยวพาพาลูกไก่กลับได้ไหมอ่ะลูกมานี่มาลูกมาเมี้ยว
อิสรภาพ
เออนี่โอเคไปน้องฟุกเปิดไปด้วยกันเลย
ไปอิสรภาพอิสรภาพ
ไปแล้วน้องฟุกมาเลยมาเลยลงไปก่อนพี่เลย ไป
พี่ไม่ไป เฮ้ยตีเรือดิตีเรือเอาไก่ไปด้วย
แล้วทำยังไงอะถ้า ไก่มันก็อยู่ที่นี่ตลอดไปนะน้องฟุก
เฮ้ยเราต้อง เฮ้ยกฎข้อที่สามของนิวตันเราต้องทิ้งบางสิ่งไว้ข้างหลัง
ใครบอกวะตอนจบของเกม Minecraft
เศร้าว่ะ
โอ้เศร้าอ่ะ
เราไม่สามารถช่วย Chicken Family ได้
ไม่เป็นไรอย่างน้อยเราก็ได้ลูกมันมาตัวหนึ่งลูกสุดท้องโปรดติดตามชมตอนต่อไป น้องไก่ตัวนั้นจะกลายเป็น
โอ้เพลง
Black Family หรือเปล่า โปรดติดตามชมตอนต่อไปอ่าในที่สุดเราก็จะได้มาพัฒนาบ้านของพวกเราต่อกันอีกครั้งหนึ่งนะก่อนที่เราจะจบไลฟ์นะเดี๋ยวพี่จะสร้างตำนานของบ้านหลังนี้เลยนะน้องฟุก เราเราทำบ้านยังไงให้มันเป็นตำนานดีนะฟุก
จัดไป
พี่จะสร้างสิ่งที่เรียกว่าโคตรมหาโคตรพ่อโคตรแม่ปุ่มบลุมบลุมปุ่ม
โอ้ยพี่ทำอะไรเนี่ย
พี
อะไรอ่ะหลุม
่พี่พี่ทำปุ่มอ๋อนั่นอันที่นอนพี่เอง
จริงปะ อ๋อที่นอนนะอันนี้
อืมแบบ king size เดี๋ยวทำอะไรอีกเนี่ยปุ่มเสร็จแล้วไปไหนต่อดีทุกคนแท่นไม้ดีไหมแท่นไม้แท่นไม้เวลาพักร้อนพักบ้างเออ
อืมไปไหน
โหชอบมาก เอส เอส เอ็ม อาร์ ปะ ผีไม่มาแล้วค่ะสร้างแบบนี้ผีไม่อยู่แน่นอนนะบ้านแปลกๆนี่สินะที่เขาเรียกว่าบ้านนะบ้านนะบ้านโอ้โหตายแล้วบ้านเรา
อืมใครจะอยู่ก็อยู่ เฮ้ย ยางยางยางมีอันนี้ด้วย
มีไหน
เขาเรียกว่าวิธีป้องกันอันตรายรอเลยรอดูจากด้านบนนะนะ
ไหนไหนไหน โอ้ยแต่พี่หล่นไงพิธีอะไรตรงไหนอันนั้นพี่ต้องทำยังไงอ่ะพี่ต้องดูข้างบนใช่ปะ ไหนเปิดพิธีเลยนะพุก ซิโลเอะ
พี่ดูข้างบนดิ
โอ้คุณน่ากลัวเจออะไรก็แล้วแต่ตามแต่สมมตินะว่าทุกคนอยู่ในบ้านนะ ตื้อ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 ตื้ โอ้โอ้เช้าวันใหม่ของฉันแต่ก็เหรอโอ้ตายแล้ววันนี้มีน้ำพุ โอ้ไม่ใช่ ซีนี่เรียกว่าลาวาพุ
เฮ้ยพี่เติ้ลหนีเร็ว
อะไรดีอะไรจะไปโอ้ โอ้วันสิ้นโลกแล้วสินะเออแต่ว่าฉันก็จะทำใจได้เลยนะพอดีว่าฉันเจอแต่เรื่องแปลกๆมาเยอะมากพอแล้ว อยู่อีกสักหน่อยก็คงจะไม่เป็นไรหรอกสินะ ทำแอมทำไมเสียงพี่เป็นอย่างนี้ฮะ
อืม
เอ้า
อุ่นนะอุ่น
โอ้เอ้าหม
เป็นไรอ่ะดิ้นทำไมตกใจ
ู หมู นแล้วก็มีไก่ตัวนี้ที่ฉันเอามาจากโลกดีเอ็นไก่ตัวนี้เป็นไก่ที่เกิดมาได้ผิดแปลกพิสดารที่สุดและไก่ตัวนี้ก็จะเป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องราวการเดินทางใหม่ของพวกเรา และโปรดติดตามชมตอนต่อไปจะมีอีกหรือเปล่ากับน้องฟุกนะฮะก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้กับบ้านของพวกเรากับ Minecraft Classic นะฮะใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
เย้
subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราในการทำคลิปต่อไปด้วยนะฮะซีซั่นสองจะมีอีกหรือเปล่าจะมาในรูปแบบไหน hardcore หรือธรรมดาหรือว่าครีเอทีฟนะคะก็อย่าลืมที่จะติดตามชมตอนต่อไปกันด้วยนะสำหรับวันนี้ ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย